สวัสดีครับ พบกันทางช่อง Jackie นะครับหรือว่า Jackie Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง นะครับสื่อเองนะครับตำนานนักเตะเองนะครับ 3 กลุ่มนี้นะครับมีการพูดถึงชื่อ เอริกเทนฮากนะครับโค้ชชาวดัตช์ว่า เป็นคนที่ใช่ หรือไม่นะครับในการที่จะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับ ไปสู่ทีมในกลุ่มหัวแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถึงจุดนี้เนี่ยก็มีการพูดกันเยอะขึ้นนะครับ เอาจริงผมเองก็เคยเขียนเอาไว้ในวันแรกๆที่เทนฮาก ได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมของปีศาจแดงเนี่ย ก็ในฐานะที่ผมก็มีโอกาสได้บรรยายฟุตบอลดัตช์ลีกนะครับทาง 3BB นะครับ 3BB Sport 1 เขาก็จะมีเทปของดัตช์ลีกก็บรรยายตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ ก็ได้เห็นงานของเอริกเทนฮากจนกระทั่งประสบความสำเร็จกับ Ajax นะครับแล้วก็ถูกดึงมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ด้วย แนวทางการทำงานนะครับแล้วก็ ด้วยบุคลิกภาพก็คิดว่า มันก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้แมนยูนั้น มา กลายเป็นทีมที่ ได้รับการจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะก็ โค้ชหลายคนมีปัญหานะครับก็โอเลกุนนาร์โซชาก็อยู่ไม่ได้นะครับลาฟรังนิกก็ถือว่า เอามาเป็นคนคั่นเวลานะครับคือการมาของลาฟรังนิกเนี่ยทำให้ มองเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหา แมนยูมีปัญหาจริงๆนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการ ในส่วนของ ทีมบริหารนอกสนามกับตัว ทีมบอลนะครับมันไม่ค่อยประสานงานกันเท่าไหร่ นะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่ามันมีภาพของความละหลวมในโครงสร้างของแมนยูนะครับคือฟุตบอล มันก็ส่วนหนึ่งนะครับ นอกสนามทีมเทคนิคก็อีกส่วนหนึ่งนะครับการซื้อขายนักเตะ นะครับการซื้อนักเตะมาเสริมทีมนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้มันดูมันไม่เป็นไปแนวทางเดียวกัน มันก็เลยการที่ราฟรังนิกเข้ามาแล้วก็เขาก็พูดนะว่า3ตลาด 3-4 ตลาดเนี่ยซื้อแบบต้องซื้อให้เหมาะด้วยนะถึงจะทำให้แมนยูนั้นมีโอกาสที่จะขยับขึ้นมาอยู่ทีมแถวหน้าโอเคเรื่องนั้นมันก็ผ่านไปแล้วการมาของเอริกเทนฮาก มันก็มีวี่แววนะครับแต่ก็มาแล้วก็ยังเจอปัญหาหลายอย่างเช่นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโด เรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับกว่าจะสะเด็ดปัญหาได้นะครับ มาถึงฤดูกาลนี้มาเจอปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผลงานที่ออกมาล่าสุดนี่ผมทำคลิปนี้ก่อนเล่นลีกคัพ กับนิวคาสเซิลนะครับเลยไม่รู้ว่าออกมาเป็นแบบไหนหลายท่านอาจจะมาดูหลังจาก เกมนี้แข่งไปแล้วก็ได้แต่เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะออกมาแบบไหนเนี่ยเรื่องของเทนฮากเป็นประเด็นอยู่ทำให้คนเนี่ยเริ่มจับตามองมากขึ้น เรียกว่าความไว้วางใจในตัวเทนฮากเนี่ยมันร่อยหรอลงไปนะครับสิ่งน่าสนใจเรื่องของเทนฮากเนี่ยก็ อยากจะมองว่า ซีซั่นนี้มันเป็นการเริ่มต้นด้วยการแก้ปัญหาจริงๆหลายอย่างเรื่องของนักเตะไม่พร้อมนะครับกองหลังก็สลับหน้ากันเจ็บแต่อะไรก็แล้วแต่ ตัวเขาเองครับมันก็ต้องแก้ปัญหาใช่ไหมครับ ทุกคนมันก็เจอปัญหากันทั้งนั้นแต่ละโค้ชแต่ละสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันแล้วต้องแก้ปัญหาให้ได้ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจคือว่า พอมาถึงจุดนี้แล้วพอบอลมันแพ้บ่อยๆอย่างการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันก็ถูกมองว่าเฮ้ยมัน คนละชั้น นะมันคนละชั้นกันเลยแล้วมันเหมือนแบบ สู้ไม่ได้ฟุตบอลคุณเล่นสไตล์ไหนนะครับ ทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับความ compact ความรัดกุมของทีมอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาถึงตัวของเทนฮากว่า ไม่น่าจะไหวนะดูแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ไหวเปลี่ยนคนแล้วจะเอาใครตอนนี้แฟนแมนยูก็พยายามหาตัวเลือกกันอยู่นะสื่อก็พยายามมองอยู่แต่ว่าก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นหลังจาก ผลงานในสนามไม่ค่อยดีเนี่ย ผมว่าอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่รู้สึกว่า ตัวเทนฮากเนี่ย จะไม่ค่อยเก่ง นะ ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องการ จัดการกับสื่อ จัดการกับความกดดันนะ เพราะว่า เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยตรงเนี้ยมันคือเรื่องการให้สัมภาษณ์หลังเกมหรือก่อนเกมเนี่ย มันดูแปลกๆนะดูแปลกๆดูเหมือน คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือน เขาประสบความสำเร็จในฟุตบอล ลีก ของอังกฤษแล้วอ่ะเหมือนเขาพูดแต่ละอย่างนี่เหมือนเขาประสบความสำเร็จแล้วคือเป๊ปเนี่ยหรือแม้กระทั่งเจนคอปเองเนี่ยหลายสองคนเนี้ยบางทีพูดอะไรเนี่ย คนก็จะฟังใช่ไหมเหมือนพูดง่ายๆว่าเสียงดังเหมือนสมัยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเวลาพูดอะไร กับนักข่าวมาเนี่ยหรือพูดอะไรกับวงการเนี่ยคนจะฟัง เพราะมันเป็นการพูด จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วไง แต่เทนฮากก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเท่าไหร่นะแต่เวลาเขาพูดมันหรือว่าภาษาอังกฤษเขาไม่แข็งแรงหรือยังไงแต่คนดัตช์ส่วนใหญ่ว่าภาษาอังกฤษเขาเป๊ะอยู่แล้ว แต่ผมอ่านดูตั้งแต่ เขารับงานใหม่ๆนะครับ ที่เขาพูดว่ายุคของเป๊ปและเจนคอป ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดเหมือนประมาณว่า ผมเทนฮากเข้ามาทำเนี่ยสองคนเนี้ยใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าความหมายไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าการพูดแบบนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นการพูดของจริงๆถ้าเป็นมูรินโญ่เนี่ยผมก็ว่าอาจจะพอได้อยู่นะสมัยมูรินโญ่เข้ามาใหม่ๆที่เขาก็มาทำให้นักข่าวอังกฤษหน้าเสียก็บอกว่าคุณเคยเป็นแชมป์ยุโรปหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเขาผ่านความสำเร็จตรงนั้นมาแล้วด้วยบุคลิกตรงนั้นนะแต่ไอ้เทนฮากพูดแบบนั้นนี่มัน แล้วก็ คนก็จะมองดูแปลงๆอ่ะไม่เป็นไรมันก็เป็นวาทะที่สร้างความฮือฮาได้แต่ตอนนี้มันย้อนกลับมาทำลายตัวเขาแล้ว ก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวแล้วเฮ้ยโหไปพูดกับ2โค้ชที่เขาประสบความสำเร็จไปแล้วอ่ะใช่ไหมบอกว่าถึงจุดสิ้นสุด คราวนี้หลายๆเหตุการณ์เนี่ยก่อนแข่งกับแมนซิตี้เขาก็พูดว่าทีมเขามีสถิติที่ดีในเรื่องของการ pressing แย่งบอลเอาคืนกลับมาที่แดน3เราเจอตัวเลขนี้มันมีดีจริงครับคุณผู้ชมมันเป็นตัวเลขที่โอเคแหละแมนยูการแย่งบอลกลับคืนมาดีแต่ประเด็นคือว่าแล้วทีมคุณชนะไหมล่ะ ทีมคุณยิงประตูได้ไหม กว่าจะได้ประตูเนี่ยวิธีการเขาทำคุณเนี่ยยังไง หลากหลายหรือเปล่าบอลด้านข้างบอลหน้าลาย ลูกเตะมุมคุณไม่ได้ มีโอกาสจะได้ประตูง่ายๆเลยแต่การแย่งบอลใช่มันเป็นแค่แท็กติกอย่างหนึ่ง แต่แท็กติกจะสมบูรณ์แบบคือบอลคุณต้องชนะไง ใช่ไหมคุณอาจจะแย่งบอลเก่งแต่คุณยิงเขาไม่ได้อะไรเงี้ยหรือรับคุณเสียมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งเขาเอาประเด็นพวกนี้มาพูดกับนักข่าวอะว่า ในแง่แท็กติกเขาไม่มีอะไรบกพร่อง ทีมเขายังมีตัวเลขที่ดีอะไรหลายอย่างไอ้ตรงนี้ผมว่า เหมือนมันเป็นการพูดที่ผิด timing หรือว่าหลังจากจบเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ตามนะเขาก็ยังพยายามพูดว่า เป็นในทิศทางที่เหมาะสม เหมือนกลายเป็นว่ายิ่งพูดยิ่งเข้าตัวเอง เหมือนยิ่งพูดยิ่งจะทำให้คนมองเฮ้ย บอลแมนยูไปในทิศทางที่เหมาะสมเหรอไม่ใช่นะที่คุณพูดเนี่ยมันผิดแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนของเอริกเทนฮากอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในสถานการณ์ที่มันกดดันเข้าใจว่าตอนนี้สภาพจิตใจเขาเนี่ยมันทั้งสื่อโซเชียลทั้ง นักข่าวทั้งแฟนโหอะไรเงี้ย คนก็มองว่า ทำงานเนี่ยไม่ไปไหนเลยเขาอาจจะตรงนี้มันอาจจะทำให้มีผลต่อการที่เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย มันพุ่งพล่านออกมาเนี่ยมันคุมไม่ได้มันไม่นิ่งพอนะครับผมว่าตอนนี้ ทางที่สุดคือเราต้อง คืออย่าพูดอะไรที่มันเข้าตัวก็ คือนิ่งได้ก็นิ่งไม่จำเป็นต้องมาพูดตอบโต้เพราะตอนนี้เขาก็โดนวิจารณ์ก็เข้าใจแหละอยากตอบโต้นักข่าวแต่ว่าเอาให้ผลงานมัน ตอบโต้แทนดีกว่าถ้าบอลชนะเนี่ย เดี๋ยวเสียงวิจารณ์มันก็เงียบเองนะคือนั่นก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องทำตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่นับว่าอีกจุดหนึ่งที่ไม่รู้ว่าความกดดันเนี่ยไปทำให้ เทนฮาก จัดตัวผู้เล่นวางแผนอะไรต่างๆทั้งโดยเฉพาะแนวรุกอย่างเงี้ยที่เราก็คุยกันไปทุกคนก็พูดกันอยู่เอาบรูโน่ไปเล่นฮับฝาปีกขวามั่งไปเล่นตรงซ้ายมั่งอะไรเล่นตรงกลางเล่นเบอร์6อะไรมั่วหมด ก็เลยกลายเป็นไม่รู้ว่า เขาโดนความกดดันเล่นงานหรือเปล่านะครับและยิ่งเขาก็ไม่ควรเปรียบเทียบทีมแมนยูกับอาแจ็กซ์อะไรต่างๆ คือผมว่ามันจบไปแล้วตรงนั้นเนี่ยเขาควรจะมองหน้างานตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ เชื่อว่าความกดดันที่เขามาคุมทีมที่ยิ่งใหญ่นะครับเมื่อในอดีตอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้ ทุกย่างก้าวของเขาเนี่ยโดนจับตามองแล้วมันมีผลกระทบ ตอนนี้ผมว่ามันมีผลกระทบแล้วเพราะดูการให้สัมภาษณ์ดูการวางแผนการจัดตัวผู้เล่นเนี่ย รู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่องานของเอริกเทนฮากจริงๆนะครับและถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าหากแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าสื่อจะมองว่าเขาไม่น่าจะไปได้ดีกับแมนยูนะครับ มันก็ มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะที่เขาอาจจะโดนผู้บริหารมองนะฮะดู อีกสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก่อนที่จะคิดว่าจะเอาไงดีกับเทนฮากนะครับเพราะนั้นผมว่าณเวลานี้สิ่งที่เทนฮากจะทำได้ดีที่สุด มีปัญหามีอะไรต่างก็อย่าเอามาเป็นข้ออ้าง ต้องแก้ให้ได้ โค้ชเขาบอกโค้ชที่เก่งนะ คือโค้ชที่มัก จะแก้ปัญหาได้เวลาทีมเจอปัญหานักเตะเจ็บนักเตะแบน นะอะไรต่างๆเหล่านี้หรือว่าในระหว่างที่ฟอร์มกำลัง ตกดึงกลับมาได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันจะเป็น งานที่วัด เอริกเทนฮากอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมาพูดให้สัมภาษณ์อะไรที่มัน จะมาเข้าตัวเองนะฮะหรือว่าทำให้สังคมมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันกำลังแก้ตัวนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ลองติดตามดูเอริกเทนฮาก อนาคตหรือว่า แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นกบเลือกนายหรือเปล่านะฮะเพราะมาหลายคนแล้วตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาเนี่ยก็เปลี่ยนโค้ชมาอยู่เรื่อยๆนะครับจะเป็นเส้น loop เดิมหรือไม่เนี่ยรอติดตามดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งก้องไป นะฮะก็ผมก็เริ่มจะมาทำ YouTube เต็มตัวแล้ว ก็จะปล่อยคลิปมาเรื่อยๆแต่ไม่ใช่มีแค่คลิปบอกได้เลยผมจะมี ประเด็นกีฬาอื่นๆที่มาพูดคุยและ รายการที่เกี่ยวกับกีฬาที่คุณไม่สามารถหาชมได้ ทางฟรีทีวีหรือว่าหลายๆที่ก็แล้วแต่นะครับก็ลองติดตามดู Jackie Channel นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ